สมัครพร้อมเพย์ด้วยมือถือ Krungthai NEXT ผูกบัญชีกับบัตรประชาชนค่ะ ง่ายๆด้วยมือถือไปโหลดแอปมาเลยค่ะ ก็จะเป็นแอปรูปสีฟ้าๆรูปนกนี่นะคะ โหลดเสร็จก็เข้าไปใส่รหัสผ่านอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บัญชีของเราก็จะโผล่ขึ้นมา มีชื่อเรามีเลขรหัสบัญชีของเราแล้วก็มีจำนวนเงินนะคะ เราไม่ดูตรงนี้เราไปดูปุ่มตัดไปค่ะ คือปุ่มบริการนั่นเองค่ะ มันจะมีคำว่าพร้อมเพย์อยู่เห็นไหมคะ เห็นแล้วเข้าไปเลยค่ะ การสมัครพร้อมเพย์จะสมัครได้ด้วยบัตรประชาชน และก็สมัครได้ด้วยเลขมือถือนะคะ ตอนนี้เราเลือกบัตรประชาชนไปเลยค่ะ ก็อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ อ่านจนครบทั้ง สิบเจ็ด ข้อนะคะ เลื่อนไปจนล่างสุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไขค่ะ เลขบัญชีของเราก็จะโชว์ขึ้นมาพอดีของเรามีแค่หนึ่งบัญชีนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาหนึ่งบัญชี ขึ้นมาให้เราเลยเลือกมาให้เราเลย เราก็กดถัดไปนะคะ
แล้วก็จะมาหน้านี้ค่ะ เขาก็จะแสดงข้อมูลให้ดู หมายเลขพร้อมเพย์ของเราก็จะเป็นรูปบัตรประชาชนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมีชื่อบัญชีประเภทบัญชี เลขบัญชีของเรา เตือนใจบินจะเลือกเปิดใช้งานไม่เปิดใช้งานแล้วแต่เพื่อนๆเลย เสร็จแล้วก็กดคำว่ายืนยันค่ะ เท่านี้เราก็เสร็จสิ้นสมัครการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปดูนะคะ ไปที่หน้าบริการอีกรอบนึงค่ะ ไปดูกดตรงปุ่มพร้อมเพย์นะคะ หน้าตาเขาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ พร้อมเพย์ของฉันนะคะ ก็จะผูกกับเลขหมายบัญชีบัตรประชาชนของเราก็จะเป็นรูปบัตรประชาชนของเราข้างบน แล้วก็เหลือการผูกบัญชีจากเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถทำได้อีกค่ะ ไปทดลองโอนเงินให้เพื่อนกันค่ะ เพื่อนที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ เวลาเราโอนไปรูปบัตรประชาชนก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับเพื่อนที่ผูกบัญชีกับเลขโทรศัพท์นะคะ เวลาเราโอนไปบัญชีพร้อมเพย์ของเขาก็จะโชว์รูปโทรศัพท์ค่ะ สังเกตได้ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะว่าใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็จะสังเกตได้เท่านี้ง่ายๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ